สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะ ที่กดเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ มาเป็นเพื่อนกันอยู่ในช่องนี้นะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ เพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ รอนิดนึงนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เรารักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เราอยากจะเช็คนะคะว่าในหัวของเขานะคะ คิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ หัวในหัวของเขานะคะ คิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เราก็มีให้เลือกด้วยกันสามกองนะคะ จะมีกองแรกนะคะ อ่าจะเป็นหน้าไพ่แบบ แบบนี้นะคะ ก็จะมีสองหน้านะคะ ใบแรก กองแรกนะ กองที่สองจะเป็นสีเหลือง นะคะ กองที่สามนะคะ จะเป็นสีแดงนะ วันนี้หงจะเปิดเป็นฝั่งของเขานะคะ เข้าไปดูบนหัวของเขาซิว่าในหัวของเขาเนี่ยคิดเรื่องอะไรอยู่นะคะ เราก็เดี๋ยวทำสมาธิกันสักสามวินาทีนะคะ แล้วเราก็ไปดูกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวหงขอเริ่มที่กองแรกก่อนนะคะ ไปดูกองแรกกันก่อนว่าตอนนี้เนี่ย เขาคิดอะไรนะคะ ในส่วนหัวของเขานะคะ เราก็จะไปดูทั้งตัวเขานะคะ แต่ว่าจะไปดูซิว่าในหัวของเขาเนี่ย คิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ คิดยังไงเกี่ยวกับคุณนะคะ เราก็จะไปหาคำตอบกันนะ <coughs> ขอสิบใบนะคะ ขอสิบใบ วันนี้นะคะ เป็นไพ่ ต่ออิสอัศวินนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เอาหน้านี้ละกัน ใบที่สองนะคะ จะเป็น อ่าคิงถือ คิงถือคทานะคะ แล้วก็เป็น น่าจะเป็นหกเหรียญนะคะในหัวของเขานะคะ มาแล้วหนึ่งใบ หัวของเขาหกเหรียญนะคะ แล้วก็สี่คทานะคะ สี่คทา ไพ่อุยโย อ่าคิงถือเหรียญนะคะ <coughs> แล้วก็ อ่านะคะห้าดาบ ห้าดาบนะคะ ไหนขอดูต่อสิ เก้าถ้วย เก้าถ้วยตรงนี้นะคะ ไพ่เก้าดาบนะคะเก้าดาบ เดี๋ยวหงจะเรียงให้ใหม่นะคะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเห็นหน้าไพ่ สองคทานะคะอ่า แล้วก็ใบสุดท้าย ไพ่ The Star อะ ไพ่ The Moon นะคะ The Moon เบอร์สิบแปดนะ อ่า อ่าก็ต้องบอกว่า ตอนนี้นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คนนี้ เขาเป็นคนที่อาจจะ ใจของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรสักเท่าไหร่นะ ดูเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขา คิดในเรื่องของ การงานนะคนคนนี้นะคะดูเหมือนเขาเนี่ยอยากจะมีความมั่นคง นะคะใจเขาเนี่ยนะอยากใจเขานะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าอดีตเขาเนี่ยไปมุ่งในเรื่องของงานนะที่เขาอาจจะไม่ได้ติดต่อคุณที่เขาเงียบกับคุณหรือว่าไม่ได้สนใจนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยอยากที่จะมีธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอยากที่จะ มีกิจการอยากจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะประสบความสำเร็จนะคะทีนี้เนี่ย ช่วงเนี้ย เขาเหมือนกับว่ากำลัง ปัจจุบันเนี่ยนะคะหงมองว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดมากนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่า เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเนี่ย เสียดายหรือว่าเสียใจนะคะ ที่เขาอาจจะ ไม่มีเวลาให้กับคุณนะ อืมห้าดาบตรงนี้หกเหรียญนะคะ The Moon แล้วก็สองคทาตรงนี้เนี่ยมันเหมือนว่าในหัวของเขานะคะคือรู้สึกว่าเสียใจนะเหมือนกับเหมือนกับเขาวิตกแล้วก็คิดมากอะกับการที่แบบ คือคุณกับเขานี่ผมมองว่าน่าจะอยู่กันทางไกลนะคะน่าจะอยู่กันทางไกลไม่ได้อยู่ใกล้กันอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดนะ นะคะแล้วตัวเขาเองเนี่ย ผมมองว่า คนคนนี้ก็ เหมือนกับ เป็นเป็นนักธุรกิจนะเขาอาจจะทำงานในแบงค์ทำงานที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าปล่อยเงินกู้นะคะหรือเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะคือกำลังมองหาอะไรใหม่ๆนะคะตอนนี้ไพ่ของเขาคือปัจจุบันนะ ปัจจุบันนี้ของเขาเนี่ยหัวเขาเนี่ยคิดถึงคุณนะคะ เนี่ยสองคทาตรงนี้ The Moon นะคือเขามองว่าเขาควรจะให้คุณมากกว่านี้อ่ะเขาควรที่จะแบ่งเวลาหรือว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าควรควรจะ ควรจะเอาใจคุณให้มากกว่านี้นะคะมันเหมือนเขาชีตคุณน่ะเหมือนกับที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณแล้วเขารู้สึกผิดนะคะเขารู้สึกผิดตอนนี้ที่เขาอาจจะเงียบไปนะคะตอนนี้ที่เขาอาจจะคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันหรือว่ามีการห่างๆกันไปนะเขารู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะเนี่ยไพ่ The Moon นะ เนี่ย รู้สึกเสียใจมากๆเลยมาหันมามองตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ อยากที่จะ หงมองว่าเขาอยากติดต่อคุณนะ คนคนนี้นะคะ เนี่ยมันมีสองคทามีหกถ้วยหกเหรียญเหมือนกับเขาที่ผ่านมาเนี่ย เขาเขารู้สึกว่าเขาไม่แฟร์กับคุณนะ เออนะคะ รู้สึกว่าไม่แฟร์กับคุณห้าดาบกับหกเหรียญนะคะ ตอนนี้ ได้แต่แบบรู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจในการกระทำของเขานะ ได้แต่รอนะ เนี่ยเขายังมีความรู้สึก เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหงมองว่าเขาอาจจะเครียดนะคะ เก้าดาบตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับธุรกิจของเขานะคะ เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะจริงจังอะ จริงจังกับงานเหมือนกันนะ อยากที่จะไม่อยากให้งานสะดุดน่ะนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า คือเป็นคนที่ ใจนึงก็ อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะ แต่ว่าก็ยังเป็นห่วงนะคะ สอง สองคทาตรงนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็ยัง ยังไม่กล้าที่จะก้าวออกไปจากเซฟโซนของเขาอะ คือถึงแม้ว่าอยากจะไปแต่ก็ ก็ยังเป็นห่วงงานนะคะ สำหรับคนคนนี้เนี่ย คือใจของเขาเนี่ยมันก็มีงานอยู่เยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงว่าตอนนี้เนี่ย คนคนนี้เขารู้สึกยังไง หรือว่าในหัวของเขาคิดยังไงเกี่ยวกับคุณเนี่ย เขารู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจว่าเขาเนี่ยทำไม่แฟร์กับคุณ แล้วเขาอยากขอโทษนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เขาอยากจะขอโทษนะ อืม อยากขอโทษว่าสิ่งที่เขาทำไปมันอาจจะเป็นแบบเอาเห็นแก่ตัว หรือว่าแบบ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ ไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่น นะ ตอนนี้ได้แต่เสียใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ได้แต่รอนะคะ รอให้สถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นนะ ตอนนี้เขาก็คิดมากมากๆเลยนะคะ เก้าดาบนะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้ว เขาคิดจะทำยังไง action ของเขานะคะ action ของเขาคิดจะทำยังไง action ของเขาคิดยังไงนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับคุณ ไพ่ สิบเหรียญนะคะ ใช่ไหมเอ่ยน่าสิบเหรียญนะคะ เห็นไหมคนคนนี้นะ คิดแต่เรื่องเงิน <laughs> แต่ว่าหงมองว่าเขาก็ อยากจะมีครอบครัวนะ อ่า นะคะ อ่า เร็วๆนี้เขาจะตัดสินใจนะคะ เขากำลังเคลียร์ความคิดของตัวเองนะ อาจจะ เอาธุรกิจออกไปก่อนบ้างนะคะ เว้นระยะบ้าง เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะ มีไพ่ The Star เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคนที่อยู่ทางไกล คิดถึงใครบางคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ นะ หน้าตาดี ผิวพรรณดีนะคะ ดูสวย ดูหล่อนะ ดูดีนะคะ เขากำลังที่จะถอดหัวโขนของเขานะคะ หรือว่าพยายามที่จะวางหรือไม่ก็เอางานออกไปก่อนนะ เจ็ดเหรียญตรงนี้นะคะ อยากที่จะลงทุนกับคุณ อยากจะใช้เวลากับคุณแล้วตอนนี้นะคะ เจ็ดเหรียญตรงนี้อยากจะลองลงทุนหรือว่าคือในที่นี้เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกับว่า อยากจะใช้เวลากับคุณดูซินะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะใช้เวลากับงาน อยากจะใช้เวลากับตัวเองอ่าเห็นแก่ตัวอาจจะพูดตรงๆก็ได้นะอ่าอาจจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณเลย แต่ตอนนี้เหมือนกับคิดได้นะ อยากจะวางหน้าที่การงานต่างๆลงดูซิ อยากจะมีครอบครัวนะคะ คิดถึงใครบางคนที่อยู่ทางไกล ทางเหนือก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นม้าสองถ้วย อยากกลับมาเจอคุณ อยากจะลองมีความรัก มามุ่งในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของความรู้สึกบ้างนะคะ หนึ่งดาบตรงนี้ เจ็ดเหรียญแล้วก็สองถ้วยนะคะ หงมองว่าเขาเนี่ยอยากที่จะกลับมามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เร็วๆนี้นะคะ หงมองว่าอาจจะมีอะไรดีๆในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หงมองว่ารอการติดต่อจากเขาหน่อยนะคะ เขารู้สึกผิดจริงๆนะ ทีนี้ไปดูนะคะว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ไปดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้าง มีราศีมิถุนนะคะ อ่า ราศีกุมตรงกันนะคะ แล้วก็ราศีมีนเห็นไหมเครียดนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าความคิดมันแบบเหมือนสับสนอะนะคะ เนี่ย แต่ตอนนี้เขากำลังคิดที่อยากจะกลับมาคืนดีหรือว่าอยากจะกลับมาให้เวลากับคุณนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เลือกกองนี้มีประมาณเท่านี้นะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ตรงก็หงอยากให้รับพลังงานดีๆไปนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆคิดในสิ่งที่ดีนะ มันก็จะดึงดูดความคิดที่ดีๆเข้ามานะคะ อย่าไปคิดอะไรในแง่ร้ายนะ คิดในแง่ร้ายมันเหมือนปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ลองคิดดีๆนะนะคะ มาทีนี้ไปดูกองต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะนะคะ ไปดูซิว่าคนที่คุณถามถึงนะคะ ตอนนี้ในหัวของเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องคุณอยู่นะคะ ไปเปิดตัวเขาดูเลยนะคะ ว่าตอนนี้สถานภาพหรือว่าสถานการณ์ตัวเขาเป็นยังไงแล้วบนหัวของเขานะคะ อดีตปัจจุบันกับหัวคิดของเขาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เกี่ยวกับคุณนะ ตอนนี้ก็คือหกดาบนะคะ Six of Swords ตัวของเขานะคะกำลังอยากจะเดินทาง King of Wands นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงแล้ว มีค่อนข้างมีอายุขึ้นไปแล้วนะคะ The World นะคะ ไพ่ The World ไพ่สิบถ้วยนะคะสิบถ้วยตรงนี้ แล้วก็ ไพ่อ่าห้าคทานะคะห้าคทานะ ไพ่ นายอ่า Nine of Fortune เอ่อเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญนะในเด็กนี้เขาจะเรียกเหรียญเป็น wheel นะคะเก้าเหรียญนะ แล้วก็ โอ้หนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยมาแล้ว ไพ่สี่ wheel สี่เหรียญนะคะ ไพ่ King of Cups นะคะอ่าในหัวของเขาค่อนข้างดีนะ อ่าแล้วก็ Nine โอดีมากๆค่ะกองนี้นะ ตอนนี้เนี่ย ขอดูที่อดีตที่ผ่านมาก่อนนะ อดีตที่ผ่านมาตอนนี้แล้วก็ในหัวของเขานะคะอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะมีความขัดแย้งนะคะความขัดแย้งนะคะในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะความคิดเห็นนะคะ มีปัญหากัน Six of Swords นะคะกับห้าคทา มีความไม่เข้าใจกันมีความคิดที่ขัดแย้งกันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยเปิดตัวไม่ค่อยพูดอะไรนะคะค่อนข้างเงียบไม่ค่อยตอบ นะคะหรือว่าไม่ค่อยมี reaction ในความสัมพันธ์นะก็คือเหมือนกับว่า โอ้ทำไมชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่เห็นเข้าใจเลยนะคะเหมือนกับว่า ทำไมแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยบอกเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับตัวของอีกฝั่งหนึ่งเลยอะนะคะทั้งๆที่ก็เหมือนคุยกันชอบกันแต่ว่าทำไมถึงแบบเก็บตัวนะค่อนข้างเงียบ นะคะ Six of Swords ตรงนี้มันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการที่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแสดง อารมณ์ความรู้สึก นะคะค่อนข้างเย็นชาแต่ว่า แล้วยังมาทำไมมาวุ่นวายหรือว่ายังมาคุยกันล่ะอะไรประมาณแบบนี้นะคะนะทีนี้เนี่ย ดูเหมือนนะคะดูเหมือน ตอนนี้นะคะตัวของเขาเนี่ย รู้สึกเขาเนี่ยอยากจะมีครอบครัวแล้วนะคะคือตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรนะคือคุยเนี่ยเพราะว่าชอบนะคะแล้วก็ อยากจะลองหาใครสักคนนะ แต่ทีนี้เนี่ยหงมองว่าตอนนี้เหมือนเขาอ่ะอยากจะมีครอบครัวนะคะ คือมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะ King of Wands แล้วก็ Ten of Cups กับ Ace of Cups คืออารมณ์ความรู้สึกของคนนะที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มคบกันเพิ่งเริ่มคุยกัน นะคะมันก็คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างช้านะสี่เหรียญเป็นธาตุดิน นะคะธาตุดินก็พฤษภกันมังกรเป็นคนที่ต้องต้องมีความ ต้องมีความรู้สึกหรือว่าต้องสนิทกันก่อนอะนะคะ เพิ่งเริ่มคุยจะไปให้แบบเปิดตัวหรือว่าสนิทกันอย่างเร็วเนี่ยมันไม่ใช่เขานะคะ แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยหงมองว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกดีๆกับคุณนะ มีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณ เขาอาจจะวิเคราะห์คุณแล้วก็ได้นะ เพราะว่าสี่เหรียญเขาเป็นคนละเอียดนะคะ เป็นคนละเอียด เป็นคนที่ เหมือนกับว่าถ้ามองแล้วจะหาใครสักคนเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ดีอะนะคะ เพราะว่าในเรื่องเงินเขาก็ไม่เคยที่จะแบบ ในเรื่องเงินก็ละเอียดนะ อะไรที่เสียเขาก็ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก หงก็มองว่าเขาก็มองคุณละเอียดเหมือนกันนะ ถ้าเขามองแล้วคุณไปกับเขาไม่ได้ เขาก็อาจจะไม่เอานะ แต่ตอนนี้หงมองว่าเขาวิเคราะห์แล้วเขาวิจารพิจารณาพิจารณาพิจารณาแล้วนะคะว่าคุณน่ะไปได้นะคะสิบถ้วยตรงนี้นะคะหนึ่งถ้วยตรงนี้ King of Wands เขาอยากที่จะจริงจังกับคุณแล้วนะคะเขาอยากจะจริงจังกับคุณแล้วนะ ไปดูซิแล้วในหัวของเขาล่ะ ในหัวของเขาตอนนี้นะคะ มีเก้าเหรียญนะคะ The World King ถือถ้วย แล้วก็ King ถืออ่าราชาถือถ้วยนะคะ และอัศวินถือถ้วย เห็นไหม ไพ่ค่อนข้างชัดนะเขา กำลังจะพัฒนาแล้วนะคะ ในหัวของเขานะจากการที่เขาอาจจะจีบคุณก่อนนะคะเนี่ยมันเหมือนกับเขาอาจจะจีบคุณก่อนอาจจะคุยกันนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่ต่างจังหวัดนะคะคุยกันทางแอปคุยกันทาง Facebook คุยกันทางออนไลน์นะคะเนี่ยเหมือนตอนแรกอาจจะจีบกันนะเออไม่เปิดใจแต่ตอนนี้เป็นคิงถือถ้วยแล้วนะคะเขารู้สึกให้ความไว้วางใจคุณแล้วก็อยากที่จะติดต่อคุณมากกว่านี้นะคะ The World ตรงนี้นาย เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีธาตุตรงกันนะ เก้าเหรียญกับสี่เหรียญตรงนี้เนี่ยหงมองว่าเขารู้สึกคุณกับเขาเนี่ยมีความคิดคล้ายๆกันนะคะมีความละเอียดมีความ ในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันนะคุณกับเขาเนี่ยเขามองว่าคุณเองก็ไม่ใช่คนที่แย่นะคะคุณเองเป็นคนที่คุณเองอาจจะไม่ง้อเขาด้วยนะคะอาจจะดูไม่แคร์ด้วยซ้ำถึงเขาจะเงียบหรือว่า ไม่ไม่ไม่สนใจอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คนคนนี้เขามองแล้วว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ในตัวเขานะคะเขามองแบบนั้นน่ะนะทีนี้เนี่ยเขามองแล้วว่า เนี่ยเขาจะต้องไปต่อกับคุณ Knight of Cup King of Cup จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานนะคะสิบถ้วย The World ตรงนี้เนี่ยหงมองว่าในหัวของเขาตอนนี้คิดที่จะแต่งงานกับคุณนะคะคิดที่จะจริงจังกับคุณหลังจากผ่าน ข้อ standard อะไรต่างๆในใจของเขามานะคะเขามองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่นะคะทีนี้ไปดูซิว่า มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะเออนะคะอันนี้ค่อนข้างเห็นชัดนะคะ มีไพ่อ่ามิมิถุนนะคะ อ่าเริ่มหลงรักคุณแล้วไพ่พฤษภนะคะ แล้วก็ ไพ่ Emperor ราศีเมษนะคะจะมีเมษอาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะเมษพฤษภแล้วก็มิถุนนะคะที่อยู่ในกองนี้นะเดี๋ยวไปดูกองต่อไปกันนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ ไปดูซิว่า อีกกองหนึ่งเนี่ยเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะ ในหัวสมองของเขาคิดอะไรนะคะที่ผ่านมานะ ปัจจุบันแล้วก็ ในหัวของเขานะคะ ไปดูกันนะสำหรับคนที่เลือกกองสีแดงนะคะ คนที่คุณถามถึงสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงในหัวของเขาเนี่ยคิดยังไงเกี่ยวกับคุณ นะคะ อ่ะอู้ไพ่ The World นะคะ คนนี้นี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างสบายนะ เป็นคนที่มีความสุข สิบคทานะคะ อืมเป็นคนที่ มีอาจจะมีความสุขกับการทำงาน King of Swords นะคะอืมเป็นคนดุเหมือนกันนะเนี่ย Knight of Swords นะคะอืม ไพ่ The Emperor นะคะ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ The Tower ไพ่ สองคทานะคะ ไพ่ไนท์ถือคทานะคะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ที่ผ่านมานะ คุณกับเขาอาจจะเลิกกันนะคะ เพราะว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติอาจจะเป็นคนที่มีอายุอาจจะเป็นคนที่ทำงานราชการนะคะ อาจจะอยู่ทางไกลกับคุณ <coughs> นะอาจจะอยู่ทางไกลกับคุณ แล้วก็เป็นคนที่ต้องเดินทางไปไปมามานะคะเป็นเดินทางไปไปมาเขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะ เอ่ออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะหรือ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวก communication บัญชีนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะก็ได้นะเพราะว่าไพ่ดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างละเอียดนะคะเป็นไพ่ที่ อ่าเป็นคนที่มีความคิดละเอียดเป็นคนคิดมากนะคะแล้วก็มีอีโก้สูงด้วยนะไพ่ Emperor ตรงนี้หงมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณสองคนเนี่ยเข้ากันไม่ค่อยได้เลยนะคะมีปากเสียงกันตลอดเนื่องด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างคนเนี่ยอาจจะมีอีโก้นะอืมนะคะอาจจะมีอีโก้ต่อกันนะคะคิงถือดาบอัศวินถือคทา นะคะอีกคนนึงก็ไม่ค่อยเปิดตัวไม่ค่อยเปิดใจอีกฝ่ายนึงก็โอ้โหต้องให้ง้ออยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะผมก็เลยมองว่าที่ผ่านมาคุณเองอาจจะเลิกไปแล้วนะคะสำหรับ คนที่เลือกกองนี้ แต่ว่า คือตอนนี้ตัวของคนที่คุณถามถึงนะคะเหมือนตัวเขาเนี่ย คือจะเรียกว่าเป็นคนที่มีภาระเยอะก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะเกี่ยวกับธุรกิจของเขาแล้วงานเขาเยอะมากนะคะ ตอนนี้มันเหมือนตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เก็บตัวแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยนะคะไพ่ถ้วยไม่มีเลยนะไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลยคือคนคนนี้นะถ้าถามว่าตอนนี้นะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงเนี่ยคุณสองคนอาจจะอยู่ไกลกันก็จริงนะคือเขาก็มองคือในเสี้ยวหนึ่งของในหัวเขาอะไม่ได้เยอะนะคะ เขาก็คิดเขาก็เขาก็อยากจะเจอคุณนะแต่ว่า ด้วยความที่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีภาระเยอะเป็นคนมีอีโก้แล้วก็เป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าใช้ตรรกะหรือใช้ logic นะคะ ในหัวของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ถ้าใครที่เดทกับคนนี้อยู่นะหรือว่าคิดจะกลับไปคืนดีนะคะหงมองว่า เอ่อตอนนี้คือความรู้สึกของเขายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะถึงแม้ว่า เขาอาจจะต้องเดินทางมา คือคนคนนี้คุณน่าจะเจอกันนะคะจากเขาอาจจะเดินทางมาแล้วมาเจอคุณที่นี่นะเพราะเขาเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆนะคะแล้วก็มีการ movement ตลอดเวลาคิงถือดาบคิงถือคทานะคะเป็นคนที่ต้องทำธุรกิจต้องเดินทางไปมาตลอดเวลาต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ คุณเองอาจจะทะเลาะกับเขาในเรื่องนี้ก็ได้นะในเรื่องที่เขาเนี่ย อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆไม่มีเวลาให้กับคุณ แล้วเขาเองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแบ่งเวลาให้กับคุณด้วยแล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควรนะคะสี่เหรียญตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่ควรมันก็เลยทำให้คุณสองคนอาจจะเลิกลากันนะคะเลิกลากัน ไป ค่อนข้างเย็นชานะสำหรับคนกองนี้นะถ้าถามว่า ถ้าถามว่าคนกองนี้ถ้าคุณยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาหรือว่าอยากจะเจอเขาหรือว่าคุณยังรอเขาสองคทาตรงนี้หงมองว่าไม่คุณก็เขาอะนะคะที่อาจจะรออยากจะกลับมาในความสัมพันธ์แต่หงมองแล้วเนี่ยดูจากเขาเนี่ยดูเขาเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยคิดอะไรนะคะสำหรับคนคนนี้ในหัวของเขามีแต่เรื่องงานเรื่องเงิน นะคะแล้วก็ enjoy กับชีวิตตัวเองเป็นคนมีเงินนะคะคนคนนี้เป็นคนมีเงิน แล้วก็ เหมือนเขาไม่มีความรู้สึกคุณดูนะไม่มีไพ่ถ้วยเลยสักใบเดียว นะคะเพราะฉะนั้นหงก็เลยมองว่าอาจจะเป็นคุณน่ะฝั่งคุณที่มองหรือว่ารอคอยคนคนนี้อยู่นะคะถ้าสมมุติว่าคุณรอคอยคนนี้อยู่นะหงว่านะคะคุณคุณน่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองลองคบกับคนอื่นดูบ้างนะคุณเองอาจจะรอเขาก็ได้นะคะความคิดของคนมันอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้แต่ว่าถ้าคุณยังแฮปปี้กับการรอเขาคุณก็อาจจะรอเขาแต่ว่าก็ไม่ไม่ควรจะปิดโอกาสอาจจะหาเพื่อนหรือว่าหาใครคุยนะคะมากกว่าที่จะไปรอคนเดียวนะเพราะว่าดูคนนี้แล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวสูงนะคะชอบการเดินทางชอบสิ่งที่มันตื่นเต้น นะคะไม่ชอบอะไรจำเจซ้ำซากแล้วก็เป็นคนถ้าดูแล้วคบกับคุณไม่คุ้มหรือคบกันแล้วเนี่ยไม่เกิดผลประโยชน์เนี่ยเขาก็เขาก็อาจจะหยุดได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็ถ้ายังรอเขาอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะคุณเองอาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมองคนอื่นไปด้วยนะคะหงไม่ปิดกั้นนะก็นะคะอยากจะบอกแค่นี้นะทีนี้ไปดูซิว่า อ่าลัคนาราศีอะไรนะคะที่อาจจะ คุณอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะคะคนในหัวของเขาถ้ามีเก้าเหรียญเงี้ยมันเหมือนกับเขา happy กับตัวเองอ่ะเขา happy กับเงินของเขาเขา happy กับกิจกรรมหรือเขามีเงินมีทองเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำได้อย่างเงี้ยเขามีความสุขกับตัวเอง นะคะมีไพ่ราศีตุลนะ ไพ่ราศีมีนนะคะ แล้วก็ไพ่ราศีพฤษภ นะคะมีพฤษภ แล้วก็ มีนแล้วก็ตุลนะคะที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสจริงจังนะคะถ้ายังไม่ใช่ลองไปดูกองใกล้ๆถ้าไม่ใช่เลยขอให้เก็บแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะเก็บพลังงานที่ดีคิดแต่ในสิ่งที่ดีเนี่ยมันจะดึงดูดอะไรดีๆหรือทำให้เราคิดในแง่ดีนะคะได้แล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ